อยู่ครบหรือไม่ครบสัญญาเนี่ยถ้าเราจ่ายค่าเช่าล่วงหน้าไปแล้ว ในวันที่เราย้ายออกในกรณีที่น้องไม่ได้ย้ายออกเลทกินเดือนถัดไปนะคะ ก็คือย้ายในวันที่ สามสิบเอ็ด สามสิบ อย่างเงี้ยค่าเช่าเนี่ยไม่ต้องจ่ายแล้วค่ะ เพราะเราจ่ายไปแล้วเอาอย่างนี้นะคะให้เข้าใจง่ายๆ ตอนที่เราจะเข้าไปเช่าเขาเนี่ยในวันที่หนึ่งนะคะ เราจ่ายค่าเช่าไปเนี่ยเพราะฉะนั้นค่าเช่านั้นน่ะจะครอบคลุมในวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดในเดือนนั้น เพราะฉะนั้นน้องอยู่ได้อีกหนึ่งเดือนโดยไม่ต้องจ่ายค่าเช่า แต่ในวันที่สามสิบเอ็ดหมายความว่าค่าเช่าที่เราจ่ายมาเนี่ยเราได้ใช้หมดแล้วนะคะ แล้วเราย้ายออกวันที่สามสิบเอ็ดพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นน้องไม่ต้องจ่ายแล้วค่ะ เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยเราไม่ได้อยู่ เพราะนั้นเราไม่ได้อยู่ในเดือนถัดไปเราก็ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่กรณีที่น้องจะอยู่ต่อ น้องก็ต้องจ่ายค่าเช่าอีก เพราะฉะนั้นค่าเช่าในที่เราจ่ายในวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยมันจะเป็นของเดือนหน้าทั้งเดือน เพราะฉะนั้นในวันที่เราย้ายออกเนี่ย ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากค่าน้ำค่าไฟของน้องใช้ที่ใช้ไปในเดือนนะคะ